เลยอะ ไม่เอาขาวนะ อะเอาอะไร
ไม่เอา ฟ้าก็ม่วงก็สวย
ตัดสินใจไม่ถูก
ส่วนใหญ่บางคนก็ชอบม่วง บางคนก็ชอบฟ้า
ม่วงก็สวยดีนะ มันก็ขึ้นดีนะ
อะฮะ ใช่ครับ ม่วงก็ส สวยดี
เออแต่เราว่าเมื่อกี้มองแล้วมันดูขึ้นดีแต่เราแต่เถอะ
เอาสี
สีอะไรดีอะ
เอาสีอะไรก็แกะเลย
ชอบไหนก็
อันนี้เราคือ iPhone เครื่องแรกเหรอ?
ใช่ค่ะ
โอเค ของเก่านี่เราใช้อะไร vivo ใช่ไหม?
vivo ค่ะ
โอเค มา แกะเลือกสีเลยครับ
เอาแล้วฉายแล้วเตรียมตัวแล้วอ่ะอ่ะ
ตัดสินใจไม่ถูก มือสั่น
เอาอะไร
แต่มึงมึงคิดว่าเครื่องไหนมึงชอบอ่ะ
อาจจะ
เออ
เออ เอาสีอะไร?
ที่เองรักอ่ะ ก็มันเองเกิดวันเสาร์เองก็ต้องสีม่วงค่ะ
โอเค <laughs> จบ
สีวันเกิด
สีม่วง
โอเค
อา แกะเลยครับ
เลือกให้เองเลย
อันนี้มาจากไหนกันครับ?
มาจาก
ลาดพร้าว
ลาดพร้าวเหรอ ลาดพร้าวไหน แถวไหน?
กรุงเทพอะโชคชัยสี่อ่ะ
อ๋อ โชคชัย 4 โอเค โอเคครับ งั้นเดี๋ยว
แต่เราอยู่เราคนแปดริ้วนะ
งั้นเดี๋ยวพี่ต้อง อ๋อ เหรอ อยู่ที่ไหน อยู่แถวไหน?
เราอยู่แถวเอ่อวัดบางใหญ่ แถววัดพรหมอากาศ
อ๋อ อา วัดอาจารย์สมชาย
ใช่
ครับ
แต่ว่าเราอยู่เยื้องมาหน่อย อยู่วัดหนึ่ง
อ๋อ ครับ
อ่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่ติดฟิล์มให้ก่อนนะ แล้วเราย้ายข้อมูล จากเครื่องเก่านะ ทำ Apple ID นะ ไม่เคยมีนะ เออ โอเค อันนี้เราดาวน์ 1,700 โอเคครับ อันนี้พี่คือบัตรประชาชนนะ